อาภิวาท ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน ส่งพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัดสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเสียน พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมมาพิสมัยพ้นภัยเทิน น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎก ยอยกแจ้ง สอนทั่วแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระ รัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมภานีประธานสงฆ์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัศสีท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชีวัดปัญญานันทารามธรรมสวัสดีสาธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตกะโคสโก เด็กชายฐณะณัฏฐ์ สุวรรณไตร เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่เจ็ดฉบับมหาจุฬาสัญยุตตนิกายสักคาทวรรคนันทวรรคหมวดว่าด้วยสวนนันทวันนันทสูตรว่าด้วยสวนนันทวัน ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เทวดาชั้นดาวดึงส์องค์หนึ่ง มีเหล่านางอัปสร แวดล้อมเอิบอิ่มพรั่งพร้อม ด้วยกามคุณห้า อันเป็นทิพย์ ได้รับการบำรุงบำเรออยู่ในสวนนันทวัน ในเวลานั้นได้กล่าวคาถานี้ว่า เทวดาเหล่าใด ยังไม่เคยเห็นสวนนันทวัน อันเป็นที่อยู่ของพวกนรเทพ ผู้มียศ ชั้นไตรทศ เทวดาเหล่านั้น ยังไม่รู้จักความสุข ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเทวดาองค์หนึ่งกล่าวอย่างนี้แล้ว อีกองค์หนึ่ง ได้กล่าวคาถาตอบเทวดานั้นว่า เทวดาผู้เขาท่านไม่รู้จักถ้อยคำ ของพระอรหันต์ ทั้งหลายว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้น แล้วความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับสังขาร เหล่านั้นเป็นความสุข กุติกาสูตรว่าด้วยกระท่อม เทวดาทูลถามว่า ท่านไม่มีกระท่อมหรือ ท่านไม่มีรังหรือ ท่านไม่มีผู้สืบสกุลหรือ ท่านเป็นผู้หลุดพ้นจากเครื่องผูกแล้วหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า แน่นอนเราไม่มีกระท่อม แน่นอนเราไม่มีรัง แน่นอนเราไม่มีผู้สืบสกุล แน่นอนเราเป็นผู้หลุดพ้นจากเครื่องผูกแล้ว เทวดาทูลถามว่า กระท่อมที่ข้าพเจ้ากล่าวกับท่านคืออะไร รังที่ข้าพเจ้ากล่าวกับท่านคืออะไร ผู้สืบสกุลที่ข้าพเจ้ากล่าวกับท่านคืออะไร เครื่องผูกที่ข้าพเจ้ากล่าวกับท่านคืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า กระท่อมที่ท่านกล่าวกับเราคือมารดา รังที่ท่านกล่าวกับเราคือภรรยา ผู้สืบสกุลที่ท่านกล่าวกับเราคือบุตร เครื่องผูกที่ท่านกล่าวกับเราคือตัณหา เทวดากล่าวว่า ดีจริง ท่านไม่มีกระท่อม ดีจริง ท่านไม่มีรัง ดีจริง ท่านไม่มีผู้สืบสกุล ดีจริง ท่านเป็นผู้หลุดพ้นจากเครื่องผูกแล้ว ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผ่องภัย ขอเดชะ พระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสงไขย ขอเดชะ พระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัย เจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีครับ